วันที่ฉันไปประชุมผู้ปกครองกับสามี
พ่อมาแล้ว
หยกระวังหน่อยลูก
แม่คะดูสิ แม่ของแคนดี้แต่งตัวเหมือนแม่เลย
ฉันได้เจอผู้ปกครองคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนกับฉันมาก
อ่า ไฟท์ไม่ได้เจอกันนานเลย
ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ งานประชุมเสร็จแล้วอะ งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิ นี่พวกคุณคือ
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียนอะ มาโยก จับแน่นๆนะเครื่องบินกำลังจะออกแล้ว
งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
มาแล้วทุกคน
เฮ้ย โอ้โห ในที่สุดฉันก็นัดแกมาได้สักทีนะ วันนี้มาฉลองกันให้เต็มที่หน่อยดีกว่า มากินข้าวกันนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ไม่คิดเลยว่า วันคืนสู่เหย้าของสามี ฉันจะได้พบกับผู้หญิงคนนี้อีกครั้ง
แม่คะ บังเอิญจังเลย พี่เขาก็ชอบมัดผมเหมือนแม่เลย
ทรงนี้แหละสะดวกกับการออกไปข้างนอกเหมาะคุณมากเลยคุณว่าไหม
สวยจริงด้วยอ่ะ คุณนี่ก็จัดทรงผมเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ผู้หญิงคนไหนสอนมาหรือเปล่า
อย่าพูดแบบนั้นสิผมเห็นว่าคุณชอบทำผมอะเลยไปแอบฝึกมา
งั้นก็ทรงนี้แหละ ฉันให้ผ่าน
ไปกันเถอะครับ เออในคณะเราเนี่ยมีผู้ชายไม่กี่คนหรอกนะเว้ยที่เล่นบาสเก่งอะไอ้ตีเนี่ยเล่นเก่งสุดแล้ว
แน่นอนโหเรื่องบาส
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเสิร์ฟทาร์ตไข่นะคะ
อุ้ยน่ากินจัง
อยากชอบไม่ใช่เหรอ เอาเลยดิ
อืม
เฮ้ย นี่ผ่านไป2 ปีแล้วยังชอบกินทาร์ตไข่อยู่อีกเหรอ
ก็ฉันชอบอ่ะ อืมขนมปังของที่รัก
อ่าอ้ำ
คุณรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าฉันเนี่ยชอบกินแค่ตรงกลาง
ผู้หญิงทุกคนก็ชอบกินกันหมดแหละ ต่อไปเนี้ยคุณกินแค่ตรงกลางนะส่วนผมจะกินขอบมันเองอ้ำ อ่ะกินทาร์ตไข่เร็ว
หรือบางที นี่อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ
เฮ้ยหยกลูกแกก็อายุจะครบ1 ขวบแล้วอะเอาไว้ครบ1 ขวบอะเอาไว้นัดเจอกันอีกได้ปะวะ
อะไรนะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อหยกอย่างนั้นเหรอ
ได้ดิงั้นเดี๋ยวใกล้ๆค่อยนัดกันอีกทีหนึ่งก็ได้
ที่รักลูกคลอดแล้ว
แล้วนี่ คุณได้คิดชื่อลูกหรือยังเนี่ย
อืม เรียกว่า หยกดีไหม เป็นลูกผู้หญิงด้วยอ่ะ หน้าทนุถนอมเหมือนหยกอัญมณีอันล้ำค่าของเราเลย
ก็ได้ค่ะ ตามใจคุณเลย
น้องหยกครับต่อไปเนี้ยหนูจะเป็นคนรักตัวน้อยของพ่อตลอดไปเลยนะ
ที่แท้ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งที่เขาจำไม่ใช่ลูกเรา แต่เป็นผู้หญิงอีกคน
ขอโทษนะคะ ลูกฉันมีเรียนเต้นต่อ ขอตัวพาลูกกลับก่อนนะคะ
ตั๊ก เป็นอะไรอ่ะ
พอเหอะ เราเลิกกันเถอะ
เจ๊อะโวยวายทำไมอ่ะลูกกลัวหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องร้องนะยก
ที่คุณแต่งงานกับฉันเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยเป็นเพราะว่าฉันเหมือนแฟนเก่าของคุณใช่ไหม
นั่นมันก็เรื่องสมัยเรียนแล้วอะ ตั๊กตอนนี้คุณกำลังเข้าใจผิดนะ
ใช่ ฉันเข้าใจผิด ว่าคุณเนี่ยรักลูกกับฉัน แต่ไม่เลย คุณก็แค่ใช้ลูกกับฉันเนี่ยเพื่อเป็นทางผ่านที่คุณจะได้รักผู้หญิงคนนั้นต่อไป นี่คุณเห็นฉันกับลูกเป็นตัวอะไรอะ ตัวแทนแฟนเก่าอย่างนั้นเหรอ
ตั๊ก คุณฟังผมอธิบายก่อนได้ไหม
ไม่จำเป็นอะ เราพอกันแค่นี้เถอะ ฉันไม่ยอมรับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแทนที่ใครได้ด้วย ฉันจะเอาลูกไปอยู่กับฉัน เราก็จะไม่มีใครแทนที่ใครทั้งนั้น แล้วถ้าคุณยังลืมเขาไม่ได้ ฉันก็ขอให้คุณจมอยู่กับอดีตแบบนี้ต่อไป แต่อย่าเอาฉันกับลูกไปเกี่ยวข้องด้วย
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว คนที่ใจหล่นหาย